สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับ ไปหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ หาเห็ดเผาะ ครับผม
เอาไปก็
ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังเดินทางครับผม
มาอยู่เถิดเรากลับมาเนาะ
ปลายทางของเราคืออ่าบริเวณป่าข้างวัดธาตุมหาชัยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไป แถวแถวนั้นก่อนครับถ้าบ่ได้ก็สิกลับมาแถวแถวกุรุคุนะครับผมแถวแถวนี้ครับ มาดูแถวแถวนี้เป็นเพื่อสิได้เห็ดเผิงนะครับ
เลยจังใจอันสองกิโล
สองกิโลนะ
<laughs> ถึกนินท่าเผาขนพี่น้องคิวเลยแม่หอดปลาแล้วครับผมตอนนี้เข้ามา เอ่อ วัดแถวแถวบริเวณวัดแล้วครับ ตานี่พื้นที่เยอะ พื้นที่หลายพี่น้องปลาโปร่งๆเลยนี่ครับ จอดหาแล้วนะครับ
จอดหากันได้เขาก็
จอดหาแล้วครับผม
เมื่อวันไปอันวัด
บ่าวพลรถสิปักหมุด
เออมือหัน
จอดแถวๆนี้ก็ได้จอด
บ่มือหันเจ้าจอดมองเหรือ
จอดอยู่ตรงวัด
จอดตรงวัด ตรงวัดแล้วจะย่างออกมาเหรอ
จอดอยู่วัดละห้าอยู่เจเนี่ยรับทราบมันมีสี่แยก
ครับ
ก็จอดมองเจ้าห้า
ครับ งานท่าน อาจารย์เพื่อนว่าไปจอดอยู่วัดครับผม
ท่านจอมยุทธ
ท่านจอมยุทธบอกว่าจอดอยู่วัด
วัดเนาะ
เดี๋ยวหวานเขาเปลี่ยนมองนอนที่แรกเปิดประตูไปแล้วเห็นประตูอันนั้นเขาเบียด นั่นไปจอดที่แรก
วันนี้มีคนเฝ้ารถพร้อมครับ
เปิดอันประตูนอนละหันหน้ารถไปละเป็นเมตร
แล้วพ่อแม่มาไกลป้าเย็นละบ่ล่ะ
เจ้า
น้องครับมาถึงแล้วครับผม นี่ สมาชิกวันนี้จะค้นมือนี่สองสี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบสามคนครับผมพี่น้องพี่มือนี่ ฮะ ไปฝั่งนู้นบ่
จากตะการที่ต้องมือนี้
จักว่าพี่ลูกพี่หลำตัว
คุณหมอบอกว่าซ้ายก็ถูกแล้วนะคุณหมอนะ เพราะฝั่งซ้ายมันต้องฝั่งนี้ไง เออเพราะมันต้องหันหน้าไปนี่ครับผม เลยครับพี่น้องครับผมเปิดคลิปเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้สิหมานอยู่บ่ครับ เบิ่งเด้อโอ้คือดินมันคือแห้งคักแท้พี่น้อง สายกกจิกกกห้างอยู่พี่น้องเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นว่ากกจิกกกห้างแล้วเข้าไปโลด ปูดพี่น้อง นั่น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 มาแล้วพี่น้อง เออพี่น้อง หาดึงครับ เอาขออนุญาตหาก่อนนะครับสีทายให้เบิ่งครับพี่น้องครับ แล้วครับผมเริ่มหาแล้วครับนี่พี่น้องได้หน่อยนึงแล้วครับ หาต่อก่อนครับหาต่อก่อนครับ อืม โอ้พี่น้อง หาครับเห็ดเนาะ พ่อจะเห็นจะแท้ได้ครับเห็ดพ่อได้ครับบ่แม่นเห็ดนั่นนะครับ <laughs> เห็ดเผาะนะครับ สอกหาครับพี่น้องครับ ไต่ห่มจิกห่มหั่งคนว่า ไปเรื่อยๆครับผม ก็ต้องเฝ้าครับ หาไปเรื่อยๆนะครับผม ก็พอมัน หน่วยหนึ่งเลยมันสิมีหมูมันครับผมหลายๆมันสิออกหลายหน่วยอยู่ครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดพอแล้วก็สิ ได้เป็นถ้วยไปเลยพี่น้อง เพิ่นเพิ่นมาเอาก่อนแล้วนี่พี่น้อง เอาหาก่อนพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กระจาย ไปแล้ว กระจายกำลังไปเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับมันอยู่ เจอแล้วพี่น้องนี่ โอเคครับพี่น้องหาก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นจะตามมาท่านครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างครับพี่น้อง <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ด้วยครับนะครับ ผมหยอกน้องเขาเล่นซื่อๆครับ ฝนตกรินริน หอมหินหินอยู่ในหู ครับพี่น้องครับง่ายโคกครับผมบ่มีครับโคกนี่ ย่างสุดป่าแล้วครับ ยังบ่ได้เฮ็ดพอ ขีดโอ้ตาย มาผิดป่าครับผมยังบอกป่านี่ครับ ไปเปลี่ยนโคกครับเปลี่ยนโคก ยาวต่อไปทางอื่นครับ ย่างเมื่อยซื่อๆตัวนี้ มาชมบรรยากาศมาเอาออกซิเจนเข้าปอด <laughs> โอ้พี่น้อง ไปไปครับยาวไปทางอื่นครับ ไปบอนมันมี ไปบอนมันมีครับพี่น้องครับ อ่ะ เดินครับเดินครับไปหารถครับ ไปครับพี่น้องครับย้ายโคกครับ เห็นรถแล้วไปครับ ย้ายโคกย้ายโคกบ่มีครับโคกนี่ สงสัยสิได้ไปลุยภูเขาอยู่บาดนี่ โอ้ยตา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 ย อ๋อหักก็มาก็มีบ่นี่นี่ ไปทางใดเนาะบ่นี่ เอ้า มันคือ ที่ข้ามฟังบ่พี่น้องบ่นี่ เอาอิ่มข่าวแล้วบ่นั่นน่ะ ไม้ข่าวเรียบร้อยพี่น้องครับพูนพูนน่ะ นั่นน่ะเห็นบ่ ไปกินข้าวกับเพิ่นก็ได้ตัวเฮา โอ้ หายหอดรถแล้วครับ โอ้เป็นจังไดสองโลแล้วสามโลพุ่นน่ะ ย่างเด้ <laughs> ไปครับพี่น้องครับรวบรวมพลแล้วครับ
อีหลีมันมี ผู้ใดบทมีฝีมือหันได้สองโล ผู้ใดมีฝีมือละสี่โล
ไปเลย
แล้วแต่ฝีมือไผ่ฝีมือมัน
เอาแล้วพาคุณหมอปีนเข้าแล้ววะนี่ คุณหมอสู้เพิ่นว่า
ไปผู้พารถเที่ยงแล้วขึ้นรถจบ บ่ต้องมาหาโคกนะ
ตาไม่แล้วครับผมนี่ ลงรถก่อนครับลงรถก่อนนี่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  ไปรถครับนี่ครับพื้นที่สามสิบไร่ครับผมไปรถครับเมดมืออยู่นี่แหละครับ ใครบ่ฮู้จักทางก็แวะมาหารถเอาเด้อครับเด้อ เอา
เอาอีเมลเอาไปแล้ว
ย่วยพี่น้องย่วย
เอากระตาน่ะมันจะมีเสีย
บอสเฮ็ดกองเอเลดอยู่พี่น้อง
เสียกระตาเดี๋ยว
โอเคอันนั้นตะกร้ากองก็ได้ละทาย
มันจะมันจะบริเอสิหัน
ไปพี่น้องครับนี่นี่นี่มีบักกิ้งกือนี่ปื๊ดถ้ามีกิ้งกือแบบนี้ครับเฮ็ดหลายครับพี่น้องครับ โอ้ยมีกิ้งกือแบบนี้แสดงว่ามีเห็ดครับผม ไปครับจวดครับจวดพี่น้องจวด จวดรถครับ อันอาจารย์อาจารย์ได้หลายบ่อาจารย์
บางขีดนี่ละ
อาจารย์บอกได้ขีดหนึ่งครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วหาเห็ดครับ โอ้โคกขี้หินแห่พี่น้อง ก็แห้งคือกันกับโคกที่แล้วครับพี่น้องครับ แห้งคือกันเลยครับ เอาปิดคลิปก่อนพี่น้องหาเห็ดก่อนเด้อครับ พอแล้วนี่นี่นี่พอแล้วนี่พี่น้องนี่นี่นี่ เห็นบ่ โอ้ กันครับยามกระตาได้ขออนุญาตยามกระตาเนี่ยครับผม ยามของเนี่ยเพิ่นเพิ่นมาก่อนครับ
ไปไปยามนู่น
พยายามผู้ใดยามพุ่นบ่
เออ
โอ้
มาน้ำเดียวเฮา
โอ้พยายามเดียวกับเพิ่นครับ นี่นี่นี่พี่น้อง มายามกระตาเพิ่นครับเฮาบ่ได้ บ่ได้อยากหาเห็ดครับมาทำคอนเทนต์อย่างเดียวครับ นี่นี่พี่นะขอยามแน่ครับผมผู้เพิ่นมาก่อนป๊อดมีแต่หน่วยง่ายๆเด้อนี่ พี่น้องเบ้ยบ่ธรรมดาครับ โอ้หลายอีหลีครับเพิ่นได้หลายอีหลีครับ โอ้ พี่น้องครับของแท้ครับของแท้ โอ้ผมเห็นแล้วนี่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 พี่น้องนี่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  ดอกหนึงแล้วดอกหนึงแล้วนี่พี่น้องปุ้ยไข่มดแดงกระบอกปาน ปันไดสิได้ เอาพี่น้องหาก่อนครับ น่ะปูฝีมืออีหลีเพิ่นน่ะ หาก่อนครับผมบึ้งครับ บึ้งนะครับผม นี่เราสิรอรอเพิ่นยังอยู่เพิ่นสิออกอยู่บ่นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วพี่น้อง น้องครับก็เป็นนั้นว่าปิดคลิปครับบ่ไหวครับ ไปบ่ต่อบ่ได้ครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาหารถแล้ว เพิ่นอยู่รถพี่ล่ะครับ นั่งถ่าเพิ่นเลยเฮา เมื่อยครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ได้บ่ฮอดสองขีด เมื่อย งานวันนี้ได้ไม่ถึงสองขีดเลย ครับผมก็เป็นอันว่าปิดคลิปครับ ฮ้อนพี่น้อง อากาศอบอ้าวฝนจะตกครับผม นั่งถ่าอยู่ข้างรถนี่แหละครับ ไปต่อบ่ไหว เมื่อย ให้เพื่อนไปหารถครับ
ต้องทำใจรันอันบานเขาเนาะ
อืม
มาละคือ
ได้ไงนะอีโนเรามีโคก
ใจเนาะนี่เนาะ
เก่ามัน
ปิ้งงูบูบาน
เคยนั่งทำไหนวะมันมาแซง
เอ๊จำเข้าไปนะ
น้องเหมียวก็ไปรอจนก่อนจังเหมียว
ไปโลโล รอไปสั่งไปป้าผู้สมมือ